สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขเด็ดสำนักดัง ไม่ว่าจะเป็นผลงานของคู่โต๊ดบนของแอดมาลีนะคะ แล้วก็มีของอาจารย์หนุ่มสารคาม ท้าวพันศักดิ์ค่ะ แล้วก็หลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วย ส่วนแนวทางเลขดับนะคะ ก็จะมีดับบนล่างของไผ่สีทอง ดับบนคนรวยนะคะ แล้วก็ยังมีของดับสิบบนของแอดพิมมี่ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขดับกันก่อนนะคะ สำนักแรกจะเป็นดับสิบบนของแอดพิมมี่ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับสิบบนให้เลขสองมา สลากออกห้าแปดสาม หลักสิบออกเป็นเลขแปดก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบบนของแอดพิมมี่ให้เลขหก ส่วนดับบนดับล่างของเขาแอดก็ได้อัปโหลดไปแล้วสามารถรับชมได้เพิ่มเติมทางช่องของเรา แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของไผ่สีทอง แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลขศูนย์มา สลากออกสี่สอง อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของไผ่สีทองให้เลขแปด ส่วนดับสิบหน่วยบนของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลขสองมา สลากออกแปดสาม อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบหน่วยบนของไผ่สีทองให้เลขห้า แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากไผ่สีทองด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของดับบนคนรวยกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขา ดับบนทุกหลักให้เลขหกมา สลากออกห้าแปดสาม อันนี้ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ ดับบนคนรวยก็คือดับทุกหลักเลยให้เลขศูนย์ แอดก็ขอบคุณของดับบนคนรวยด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ดับบนไก่น้อยนะคะ ดับบนทุกหลัก แนวทางงวดที่แล้วให้เลขห้ามา สลากออกห้าแปดสามนะคะ ก็อันนี้ไม่ผ่านเนาะ เลขห้าไปออกหลักร้อย ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนไก่น้อยค่ะ นะคะ ให้ตัวเดิมเลยก็คือเลขห้า ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นไว้ก่อนเนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคู่โต๊ดบนของแอดมาลีกันเลยค่ะ ก็อันนี้เป็นแนวทางงวดนี้นะคะ ของเขาก็จะให้ สองหนึ่ง ห้าหนึ่ง สองหก ห้าหก สองแปด ห้าแปด ก็ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดตามหาอยู่หรือเปล่าเนาะ พอดีแอดเจอก็เลยนำมาแบ่งปันให้ แอดก็ขอบคุณของแอดมาลีด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของอาจารย์เอกสิทธิ์กันเลยค่ะ หลักสิบล่าง ก็ฝั่งขวานะคะ ที่เป็นภาพพื้นหลังสีชมพู ก็จะเป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ให้มาสามตัว อันนี้ก็ไม่ ไม่เข้าไปอยู่นะคะ สลากออกสี่สอง ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ หลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์ ก็จะให้เลขศูนย์ เลขหก แล้วก็เลขสอง ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง ยังไงแอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของชุดมังกรทองนะคะ อาจารย์ยุทธนาพารวย ผลงานแนวทางงวดนี้เจาะเลขสามตัวของเขาจะให้ หกเก้าเจ็ด สองตัวก็คือหกเก้าแล้วก็หกเจ็ดนะคะ ส่วนผลงานงวดก่อนแอดไม่เจอก็เลยไม่ได้นำมาเปรียบเทียบให้ก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของอาจารย์หนุ่มสารคาม แนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขานะคะ อ่าให้เลขสี่กับเลขเก้า เจาะเลขสามตัวพิกัดบนก็จะมีศูนย์เก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่ สองเก้าสี่ สามเก้าสี่ สองตัวก็คือเก้าสี่นะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลขห้า ตัวเจาะก็จะมีสองห้า สามห้า หกห้า แล้วก็แปดห้านะคะ ใครชื่นชอบผลงานของอาจารย์หนุ่มสารคามอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ส่วนต่อมาจะเป็นผลงานของโค้งสุดท้ายค่ะ ก็อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ จริงๆให้เลขล่างมาแปดสามแต่อันนี้ไปออกเลขบนเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นบนของเขาให้เลขหก เลขรองให้เลขสอง เจาะเลขสองตัวจะให้สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองเจ็ด หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกเจ็ด เจาะเลขสามตัวจะให้สี่สองสาม แปดสองเจ็ด ศูนย์หกสาม แล้วก็หนึ่งหกเจ็ด ระวังเลขเบิ้ลก็คือสองสองกับหกหกนะคะ ส่วนข้อมูลเลขล่างเลขเด่นของเขาให้เลขสี่ เลขรองให้เลขห้า เจาะเลขสองตัวจะมีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ก็ใครชื่นชอบผลงานของโค้งสุดท้ายอยู่ก็มาแคปเก็บเป็นข้อมูลไว้ได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของท้าวพันศักดิ์กันเลยค่ะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสามกับเลขสอง เจาะเลขสามตัวจะให้สามแปดสอง ห้าสองสาม สามห้าหก สองห้าแปด แปดหกห้า สามแปดหก สามแปดหนึ่ง เจาะเลขสองตัวก็จะมีสามสอง สามห้า สามหนึ่ง สามหก สามสาม สองห้า สองแปด สองหนึ่ง สองสอง สองหก กองงวดที่แล้วแอดก็ไม่เจอผลงานของเขาเหมือนกันเนาะ ยังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แอดก็ขอบคุณของท้าวพันศักดิ์ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของแอดสุมาอี้กันเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปเพียงแค่เลขรองคือเลขสอง ตัวเจาะอันนี้ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่ชื่นชอบค่ะ เลขเด่นของเขานะคะเป็นข้อมูลเลขล่าง เลขเด่นให้เลขศูนย์ เลขรองให้เลขสาม เจาะเลขสองตัวจะมี ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สี่สาม สี่สอง สี่เก้า ห้าสาม ห้าสอง ห้าเก้า ส่วนข้อมูลชุดบนแอดก็ไม่เจอของเขายังไงก็ขอประทานโทษด้วยนะคะ แอดก็ขอบคุณของแอดสุมาอี้ด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของภาพปริศนาปกแดงกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นเณรน้อยของเรานั่นเองเนาะ อันนี้ เอฟ ซี ท่านใดแปลได้เลขตัวไหนยังไงก็ลองเม้นบอกแอดบ้างนะคะ เผื่อเรามีโชคมีลาภร่วมกัน ส่วนข้อมูลต่อมาค่ะ ก็จะเป็นที่เขาแปลมาให้แล้วนะคะ ยังไงก็ลองแคปเก็บไว้ดูได้ ตัวเลขอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึงค่ะ จริงๆลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้นะคะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะ ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็เมนพูดคุยไว้ใต้คลิปกันได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ